สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้นี่เห็ด มาเก็บเห็ดเด้อ มื้อนี้ นี่ เห็ดแดง เห็ดแดง โอ้ย มาเก็บได้โดนแล้ว ได้หลายแล้ว หนึ่งดอก นี่ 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 โอ้ งามๆ เลย งามๆ งามๆ สองดอก เฮ้ย นี่ดอก สามดอก นี่ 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 สี่ดอก เอามาที่ เดี๋ยววันนี้ วันนี้ ห้าดอก โอ้ย ได้ห้าดอก ห้าดอก เดี๋ยวหาอีกก่อน หาอีกก่อน หาอีกก่อน เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน นี่ อีกดอกหนึ่ง หน้ามุมหน้าเขียว นี่ หน้าเขียว หนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ จัดใหญ่ จัดใหญ่ หน้าเขียว นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ดอกใหญ่ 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 นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เฮ้ย อันนี้กินได้ก่อ
โอ้ สุดยอดนะลูกนั่น โอ้ ขอจุ๊บ ขอหน่อยนะ
เออ
เอี้ยที่อ่านได้ที่ห้องมือถือนะ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้มันบ่ใจ้ ใจ้บ่ ใจ้กะ ใจ้ กองไว้ กองไว้ ฮะ ไปตะกร้ามาใส่ ตะกร้ามาใส่ อึบ อึบ นี่
ถึงแบบนี้มาอาจารย์ก็บอกมาได้ว่าจุดไหน เอามันยังล่ะ
แต่เห็ดเป็นสายเลยพี่น้อง นี่ อึบ เห็ดดิน ฝุ่น ไหลขึ้นมาเทิงๆ โอ้ เห็ดดินหยังคือดอกใหญ่แท้ นี่ หนึ่ง อันนี้ นี่ โอ้ นี่ เป็นสาย เป็นสายไหลยาวๆ เออ จัดเหมาะ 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 ได้ลงแล้ว เห็ดพี่น้อง เห็ด นี่ นี่ เห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดป่าเหนือ ป่าภาคเหนือ เออ โอ้ ผมไม่กูเหยียบบ่เนาะ ย่างไปย่างมาอยู่นี่ นี่เห็นดอกหนึ่ง บานเพ้อเวอร์อยู่ เก็บเห็ด เก็บเห็ดนี่ เห็ดหยังน้อ เห็ดหยังน้อ บานเพ้อเวอร์แต่น้อ โอ้ย ขาไปแล้ว เห็ดดิน เฒ่าแล้ว โอ้ย หาหยุ่มมือ เก็บเห็ด เก็บเห็ด เฮ้ย ผลงาน เมียแล้ว เมีย นี่ได้เห็ดปวก ครั้งแรก เอา จิ้ม จิ้ม นี่ นี่ อึ๊บ ทำไมหมู่น้อยแท้ เจอหมู่น้อย นี่ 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 อึ๊บ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่ได้อีกหมู่แล้ว หมู่นี่ขึ้นน้อยแท้ นี่ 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 เฮ้ย มือ ถุงมือกูไหม อย่าปาก อย่าปาก เปิ้นสิมาเอานำ อย่าปาก อย่าปาก โอ้ย ไม้หัก คนอยู่ใกล้ๆ คนอยู่ใกล้ๆ โอ้ย เมื่อย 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 โอ้ โอ้ โอ้ย ดีดดงดง นี่ นี่ กูลักเอาเห็ดปวก กูลักเอาเห็ดปวก หาอีกกัน นี่ ถึงบ้านแล้ว บทสรุป นี่ ได้แค่นี้ แค่นี้ ไปเก็บเห็ดวันนี้ ได้สองอัน เห็ดปวก บทสรุปส่ำนี้ ส่ำนี้ ได้ส่ำนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย